สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มีคนแนะนำให้ลุงเด่นมาชิมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับตอนนี้ผมอยู่เลยสี่แยกมีนบุรีมาครับอยู่ถนนเอ่อศรีห บูรานุกิจหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงตรงข้ามก็เป็นโรงโรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะครับ ครับ เขาร้านเขาจะอยู่ในซอยเนี่ยนะครับซอยนี้ไหมเนาะหรือว่าซอยข้างหน้าน่าจะเป็นซอยนี้ครับ ถ้าไม่ซอยนี้ก็เลยไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นเอ่อ เทคนิคมีนบุรีนะครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออสงสัยเป็นซอยหน้าครับสงสัยเป็นซอยหน้าเดี๋ยวตรงไปก่อนนะครับ น่าจะเป็นซอยหน้า น่าจะเป็นซอยหน้านะครับลองลองตามมาดูครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟเจ้าดังของเจ้าเอ่อของแถวมีนบุรีนะครับแล้วก็ ถือว่าร้านเขาต้องดังจริงเออผมเลยมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เทคนิคมีนบุรีครับเลยมาแล้วเดี๋ยวผมต้องยูเทิร์นกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับไปทีหนึ่งนะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟเขาตุ๋นอย่างดีร้านอยู่ในซอยแต่ว่าคนในพื้นที่จะรู้จักดีมากนะครับ ครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่ยูเทิร์น ครับ ตรงนี้เอ่อมันจะซอยมันจะทะลุกันนะครับ ศรีหบูรานุกิจสามเลี้ยวตรงนี้เลยครับ อ๋อตรงนี้ถูกต้องนะครับศรีหบูรานุกิจสามนี่นะครับซอยนี้แหละครับ มันต้องขับรถเข้ามาในซอยก่อนนะครับ นี่ ผมเมื่อวานก่อนผมจะมาชิมแล้วแต่ว่าร้านเขาปิดนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาอีกทีหนึ่งครับรอบก่อนมาก็ตั้งใจมาแต่ก็ว่า หาหาร้านไม่เจอเนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอยู่ตรงนี้ครับ เนื้อตุ๋นมีนบุรีนะครับ เขาแนะนำมาให้โรงเรียนมาชิมดู เขาการันตีว่ารสชาติมันมันมันใช้ได้นะครับโรงเรียนเราจะมาชิมดูครับนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนื้อตุ๋นมีนบุรีนี่ครับ ลองดู เนื้อตุ๋นมีนบุรีก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะครับ เดี๋ยวลองไปสั่งดูครับ ครับตอนนี้มันก็ยังประมาณเก้าโมงกว่านะครับก็บรรยากาศร้านครับร้านใหญ่เลยดูตอนกลางวันคนต้องแน่นเอียดแน่นอนครับก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ เอ่อ ไหนๆก็มาสั่งหม้อไฟเลยนะครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟร้อยสามสิบพิเศษร้อยหกสิบถ้าสองอย่างหกสิบบาทนะกระเพาะปลาก็มีนะครับ ครับก็ถุงละสี่สิบหกสิบบาทครับก็ถือว่าลองชิมหม้อไฟเลยครับร้อยสามสิบบาท นะครับ อยู่แถวมีนบุรีนะครับลองเพื่อนๆ ใครอยู่โซนนี้ลองมาแวะชิมดูดูลูกค้าคงเยอะจริงแล้วก็เขาคงจะอร่อยจริงดูของหม้อใหญ่นะครับหม้อตุ๋นแบบใหญ่เลย เดี๋ยวรอดูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟครับ ครับผมมานะครับก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะครับ เขาเสิร์ฟมาพร้อมข้าวสวยหนึ่งจานนะครับแล้วโรงเรียนก็สั่งชาดำเย็น หนึ่งแก้วนะครับ ลองมาดู หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนี้ครับ โอ้มันจะกินหมดไหมเนี่ย อือหือเนื้อเอ็นเนื้อเปื่อยครับ ร้านพวกนี้มันต้องมีมันต้องอร่อยจริงนะเพราะว่าอยู่ในซอยครับ ลูกค้าจรนี่อาจจะไม่ค่อยมีมีแต่ลูกค้าประจำจริงโหได้เยอะเลยครับ ดู อือหือ ถือว่า ต้องชิมรสชาติดูอีกทีนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ประมาณเอาเกาเหลาเนาะเกาเหลาเนื้อครับแล้วใส่หม้อไฟให้เราเลย ชิมดูเดี๋ยวผมชิมน้ำซุปแป๊บนึงครับ ร้อยสามสิบบาท แต่ว่ากินก็อิ่ม มันกะว่าไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเลยนะครับเนี่ย ครับหอมมากเลยน้ำซุปผมจะลองชิมดูน้ำซุปมาก่อนนะครับว่า ประมาณไหนครับ โอ้ ตอนเช้าๆสดอย่างนี้ใช่ครับ อืม โอ้ ผ่าน ใช่เลยครับ ร้อนๆนะครับเดี๋ยวขอปรุงแป๊บนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะพริกไทย พริกไทย น้ำปลานิดนึง ครับ พริกหน่อย จะได้แบบสดชื่น อืมน้ำซุปเข้มข้นจริงครับ ผ่าน เหมือนกับไปกินก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีวันนั้นนะครับอร่อยแบบนี้แหละ ครับ กินหมดนี่ก็ แกะถึงตอน ทั้งวันเลยนะครับเนี่ยมันอิ่ม เป็นส้มหน่อยหนึ่ง ครับ คนดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหถือว่าคุ้มนะ ถ้าสมมติว่าดูครับเนื้อเอ็นเอ็นแก้วนี่ครับ อืม ครับเดี๋ยวชิมให้ดูเลยครับ เวลาชิมดู อืมเข้มข้น กินกับข้าวสวย อืมตอน เกือบเกือบไม่ต้องปรุงครับ อร่อย เราเลย จริงๆหม้อหนึ่งนี่กินได้สามคนนะ มาสั่งหม้อนี้หม้อเดียวครับแล้วก็ ข้าวเปล่าสามจานกินได้สามคนเลย เยอะ
โค้กหนึ่งแข็งสอง
ได้เยอะมากเลยอะ ถ้ามากับเพื่อนสองคนก็ สั่งหม้อไฟชุดเดียวข้าวสองจาน กินอิ่มอิ่มแบบอิ่มแป้เลยครับ โอ้ ไม่แดง
หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ
อร่อย
แดงหนึ่งร้อยสี่ร้อยสี่
โต๊ะข้างๆเขาก็มากันสองคนสั่งหม้อไฟชุดหนึ่งแล้วก็ข้าวสองจานครับอิ่มแบบ เนื้อเปื่อย อืม ละลายในปากเลย อร่อยมาก
น้ำสองแก้วจ้าโต๊ะห้า
จริงๆไปซื้อเนื้อ หนึ่งร้อยบาทก็ได้ประมาณนี้นะ
จ้า
ครับนี่ ตุ๋นให้เรียบร้อย ปรุงให้ปรุงรสให้เรียบร้อยคุ้มโคตรครับ กินไปตั้งเยอะยังเหลืออยู่แบบ เต็มๆเลย เอ็นแก้ว ให้มาเยอะเลยนะเอ็นเอ็นแก้วครับ วันหนึ่งก็ขายได้หลัก เกินหลักหมื่นนะครับเพราะว่า มีแต่คนมีคนมานั่งใหม่ๆเขาเห็นแต่เขาเขาสั่งแต่หม้อไฟกันครับ มากันสองคนสั่งหม้อไฟชุดหนึ่งพอดีพอดี ใครมีโอกาสได้มาแถวนี้อย่าลืมแวะมาชิมนะครับเรื่องก็ขอตัวชิมต่อก่อนยังเหลือเยอะเลยครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย ครับก็ ถือว่าผ่านครับ อากาศจะเริ่มจะร้อนแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะไปเที่ยวแถวเยาวราชนะกินข้าวเสร็จครับก็ จะไปเที่ยวแถววังบูรพา ครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามต่อต่อครับ ได้มาหานมาแถวมีนบุรีนะครับ <coughs> ลองแวะมาชิมดูมันอยู่ในซอย สิงหบูรณกิจอะไรเด็กครับสามอร่อยมาก โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ